สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้บ่าวโจ้อีสานออนซอนครับ สิพามาเบิ่งต้นวาสนาครับพี่น้อง นี่ครับ มาเบิ่งครับ มื้อนี้นะครับ สิมาตัดออกครับพี่น้อง เพราะมันหลายโพด มันขึ้นแล้วมันไปแทงอยู่เทิงหลังคาครับ เวลาลมมาแฮงๆ มันก็สิเสียดหลังคา เสียงดังนะครับ รบกวนนะครับเนาะ บ่าวโจ้สิตัดออกครับ นี่มันสิมีอยู่สามเหง้าครับพี่น้อง เบิ่งครับ ครับ มีอยู่สามเหง้า แล้วก็สิมีฮังนกกระจอกนะครับ ฮังนกกระจอกมันสิมาอยู่นะครับ มันสิมารบกวนนะครับ สิเสียงฮังนกนี่ บ่าวโจ้สำรวจหมดแล้วครับ บ่มีไข่ครับผม ก็คือว่ามันเป็นฮังที่มันไข่ไปแล้ว เบาะไปแล้วครับ ก็ต้องเอาออกนะครับเนาะ ถ้าเกิดว่ามันมีไข่ บ่าวโจ้ก็สิบ่ตัดนะครับ พอดีไปตรวจสอบเบิ่งแล้วบ่มีไข่นะครับ ก็สิตัดออก เนี่ย อุปกรณ์นี่ก็มีแค่เลื่อยอันเดียวนี่แหละ เอาสิตัดเหง้านี้ก่อนครับ เหง้านี้มันสิเบียด เหง้าแรกๆ เลย พี่น้อง บางทีเรามันตุ่มหน่อยๆ นี่ ดูนะ นี่ฮังนก นี่ฮังนกครับ ฮังนกมันบ่มีไข่ครับ มันออกไปแล้วเนาะ ก็คือมันเบาะไปเรียบร้อยแล้ว เราก็เบาะไว้ครับ เพราะว่ามันเฮ็ดให้ฮกบ้านซื่อๆ บ่มีหยังเนาะ เนี่ย ขนาดตัดออก เบิ่งนี่แหละครับ ใหญ่ปานใดพุ้นน่ะ มันขึ้นไปเทิงหลังคาแล้วมันดันนะครับ เฮ็ดให้เสียดสีครับผม เดี๋ยวอันนี้ก็จะเอาไปปักชำใหม่ครับ เอาไปปลูก ขยายปลูกได้อีกนะครับผม ตัดแล้วก็เอาไปเสียบใต้ดินครับ ให้ฮากมันออกนะครับเนาะ ขึ้นเลยครับ ตัวฮังนก โอ้ เก็บฮังหมดอย่างดีครับพี่น้อง แต่ว่ามันไข่ไปแล้วครับ มันเบาะไปแล้ว ถ้าเกิดว่ามันมีหน่วย หรือว่ากำลังไข่มีลูกมีหยังอยู่ บ่าวโจ้ก็สิบ่เฮ็ดอิหยังมันครับ แต่ว่าอันนี้มันออกไปแล้วครับพี่น้องเนาะ ก็ไปหาหม่องอยู่หม่องหยังใหม่นะ หม่องนี้มันเป็นบ้านคน ไปหาอยู่นำป่านำดงดีกว่าครับ อันนี้เอาไข่ไว้ มันมีไข่ครับ กำลังสิ ต้นนี้ใหญ่คือกันครับ อู้ มันน้อยๆ เนี่ย ส่วนใหญ่ขึ้นมาเนี่ย ใช้เวลาได้ปลูกไว้ 3-4 ปีแล้วครับพี่น้อง นี่ก็ท่วมหัวเลยพุ่น เอาต้น เอาพี่ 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 ตัดอีก นี่ตัดอีกต้นหนึ่งครับ นี่พอมันออกหลายมันก็สิเบียดกันขึ้นเนาะ ให้มันออกสีโล่งๆ จักหน่อยครับ เดี๋ยวสิตัดขอบต้นนี้ครับ เห็นไหม อู้ นี่บ่ได้ใหญ่ปานใดครับ เดี๋ยวเราก็ตัดออก มันเหลือสองกิ่งพอครับ ตอนนี้มันบ่ได้เบียดกันหลาย แต่ว่าน่ะมันใหญ่โพดครับ ยาวโพด ใหญ่โพด เอา นี่ละ ตัดออกแล้วเราก็มันก็สิโล่งหน่อยนึงครับ นี่ละ เฮ็ดให้บ่ต้องรก บ่ต้องหยัง นก งูก็สิบ่มาอยู่ นกก็สิบ่มาอยู่ครับ เพราะว่าเราเฮ็ดให้มันเป็นแปลนครับพี่น้อง นะ เอ้า อันนี้ก็สิ ต่อไปก็สิเอาไปปักชำครับ นี่ครับ แต่งจั่งซี้นี่เราก็สิปักได้หนึ่งท่อน สองท่อนครับผม นี่ครับ ตัดไปเลย เราไปปักใส่ดินต่อ นี่ครับ ตอนนี้ก็ต้องตัดดึงออกสิ นี่ละ จั่งซี้ละพี่น้อง อันนี้คือว่า เวลาบ่าวโจ้เอาไปปลูกครับ ก็สิเลาะออกจั่งซี้ล่ะ บัดนี้เราก็เอาไปเสียบ เสียบลงดินเลยครับพี่น้องนะครับ แล้วก็รดน้ำซุมื้อเลย เดี๋ยวมันสิแตกฮากมันเอง มันสิบ่ตาย เดี๋ยวเบิ่งตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่ตัดไปแล้วรอบที่แล้วนะครับ แล้วก็บ่าวโจ้เอาใส่กระถางไว้ครับ ตอนนี้มันติดแล้ว เดี๋ยวมาให้เบิ่ง นี่ครับ คือว่านี่แหละตัดออกแล้วนะครับ ตัดออกแล้วเราก็เสียบลงดินเลยครับ นะครับ แล้วก็ปล่อยไว้รดน้ำซุมื้อ เดี๋ยวมันก็ติดที่นี่เอง แล้วเราก็สิได้ต้นวาสนาต้นใหม่นะครับ ขยายพันธุ์ออกได้อีก โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งครับผม มันยาวมันใหญ่ เราก็หาเวลาตัดโดนแล้วล่ะ แต่ว่าบ่ได้ตัดจักเทื่อ นี่ก็มาตัดออกแล้วก็สิเอาไปปักชำนะครับ เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปนะครับผม ให้มันได้หลายๆ เอาไปแบ่งพี่น้องปลูกนะครับ ผู้อยากได้ก็เอาไปนะครับผม บ่ได้หวงบ่ได้ขายนะครับ อยากได้ก็มาเอาครับ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ